มึงมาและตีบักเฒ่าไปลอยกระทงตั้งแต่หัวค่ำสามโมงเช้ามึงจังมากูว่ามันตกน้ำตายน้ำกระทงตั้งเมื่อคืนนี่เฮ้ยมึงสร้างมาตกน้ำตายลอยไปน้ำกระทงเอามาแล้วแน่เนาะ
ป๊าป๊าป๊าตื่นได้แล้วจ้ามันแจ้งแล้ว
อืมขอนอนอีกจังหน่อยกันเมื่อคืนนี่จัดหนักแฮง
แต่นี่มันสองโมงกว่าแล้วนะป๋า
เฮ้ย สองโมงกว่าแล้วตาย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 แล้วกู ปากเลยมั้ง นี่นะ ค่อยพอกันไหมเด้อโอกาสหน้า ตายตายตาย สวยแล้วสวยแล้วอู้ วางเลยว่าเมีย ตายแล้วกู เฮ็ดจังไดดีเนาะ ปานนี้อีเฒ่าอียักษ์อยู่เฮียน มันบ่ถือสากกระเบือรอกูหรอวะ ตาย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  ฟ้าวเมีย
อืม อืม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 
เมียจ้าเมียเฮามาเคลียร์กันก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนตาเขียวหน้างอ
มึงมาและตีบักเฒ่าไปลอยกระทงตั้งแต่หัวค่ำสามโมงเช้ามึงจังมากูว่ามันตกน้ำตายน้ำกระทงตั้งเมื่อคืนนี่เฮ้ยมึงสร้างมาตกน้ำตายลอยไปน้ำกระทงเอามาแล้วแน่เนาะ
เจ้าก็อย่าเพิ่งด่าข่อยหลายเฒ่าเจ้าทันได้รู้สาเหตุอยู่นั่นน่ะ ที่ข่อยมาซ่ามันมีเรื่องจำเป็นเด้เฒ่ามันมีเรื่องจำเป็น
จำเป็นอีหยังมึงต้องไปที่แตกแล้วน้ำมูคักๆเลยกินจนสอดแกงจังมันคักนอกหัวกูนี่
ก็แม่นอยู่อันกินเหล้านั่นนะ ข่อยสิเว้าเรื่องเล่าสู่ฟัง มามาเฒ่ามาข่อยสิมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังสาเหตุมันเนี่ย นั่ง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  นั่งเฒ่านั่ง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  เรื่องเล่ามันเป็นแบบนี้เฒ่า หลังจากข่อยไปเฮ็ดพิธีเปิด งานนำเพิ่นแล้วข่อยกับหมู่น่ะ ก็ได้ไปนั่งกินเหล้าอีหลีนั่นล่ะ กินก็กินบักหลายคนเด้อเฒ่า จนฮอดสองทุ่ม ข่อยก็ว่าสิกลับมาหาเจ้าละเฒ่าข่อยก็เลยว่าขอตัวเด้อเพื่อนสิกลับแล้ว หมู่แม่เฒ่าหมู่มันน่ะเฮ้ยสิฟ้าวกลับไปหาแต่เมียละว่าซั่น หมู่ เมียผู้ขี้ให้ให้ ขี้ไล่ขี้เล่เนี่ยฟ้าวกลับไปหาอยู่ซั่นเฮ้ยข่อยก็นั่งเถียงมันอยู่หั่นแล้วเฒ่าแต่ว่าเมียกูนี่งามกว่าเมียสูทุกคน มันก็พากันเถียงกันอยู่หั่นล่ะ มันก็บ่ลงข่อยข่อยก็บ่ลงมันแน่เฒ่าเถียงกันจนฮอดสอดแจ้งปานนี้ล่ะเฒ่าข่อยจังได้มาซะมันว่าเจ้าบ่งาม ข่อยยังสูนให้มันทันได้เศร้าอยู่เด้นี่เฒ่ามันว่าเจ้าบ่งามเนี่ยข่อยยังสูนอยู่
สรุปแล้วเป็นไงล่ะเฒ่าเจ้าเถียงชนะเขาบ่ล่ะ
สรุปทันได้ได้เลยเฒ่า มันสวยก่อน ข่อยเลยว่าอาบน้ำแต่งตัวก่อนข่อยยังอยากไปเถียงมันใหม่อีกอยู่เด้ยะนี่
อาบน้ำแต่งตัวเราไปเถียงเขามันชนะเด้อเฒ่าเด้อ เถียงให้มันชนะ
เออเออเออข่อยสิไปเถียงมันใหม่ดอกข่อยไปอาบน้ำแต่งตัวกันอื้อข่อยสิเอามันชนะให้มันได้ล่ะมื้อนี้